เคยสงสัยกันไหมครับว่าไอ้เรื่องตาทิพย์เนี่ยมันมีอยู่จริงหรือเปล่า เอาละครับ วันนี้เรื่องราวของพระอนุรุทธเถระเนี่ยไม่ใช่แค่จะมาตอบคำถามนี้นะครับ แต่ยังจะทำให้เราได้เห็นกันจะๆเลยว่า พลังแห่งความตั้งใจ แล้วก็กฎแห่งกรรมเนี่ยมันสุดยอดขนาดไหน คือมันส่งผลข้ามภพข้ามชาติได้แบบชัดเจนมากๆเลยครับ ครับ และนี่ก็คือคำยืนยันจากองค์พระอนุรุทธะเองเลยนะครับ ท่านได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้าเลยนะว่าเป็นเอตทัคคะ หรือก็คือผู้ที่เป็นเลิศที่สุดเหนือกว่าสาวกองค์อื่นๆ ทั้งหมดในด้านของทิพจักษุญาณพูดง่ายๆก็คือพลังแห่งตาทิพย์นั่นเองครับ ทีนี้คำถามที่น่าสนใจมากๆก็คือ จากการที่เป็นถึงเจ้าชายนะครับ เพียบพร้อมไปซะทุกอย่าง แล้วท่านมาถึงจุดที่มีพลังน่าอัศจรรย์ขนาดนี้ได้ยังไงกัน ซึ่งคำตอบเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในชาติปัจจุบันของท่านนะครับ แต่เราต้องย้อนย้อนกลับไปไกลกว่านั้นนะครับ สู่จุดเริ่มต้นที่เกิดขึ้นมานานแสนนานเลยทีเดียว เอาละครับ เพื่อที่จะเข้าใจเรื่องทั้งหมดเนี่ย เราต้องมาเดินทางย้อนเวลากลับไปดูเมล็ดพันธุ์แห่งกรรมดี ที่ท่านได้หว่านเอาไว้ในอดีตชาติกันก่อนครับ คือรากฐานบารมีของท่านเนี่ยนะครับ ถูกสร้างมานานมากจริง ๆ เริ่มตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าพระนามว่าปทุมมุตระเลยนะ ตอนนั้นท่านได้ตั้งปณิธานที่ยิ่งใหญ่เอาไว้ แล้วหลังจากนั้นในอีกหลายภพชาติที่นับไม่ถ้วนเนี่ย ท่านก็สร้างบุญกุศลมาตลอดเลยครับ จนกระทั่งมาถึงชาติก่อนหน้าที่จะได้เป็นเจ้าชายอนุรุทธะ ในชาตินั้นท่านเกิดเป็นชายที่ยากจนครับ แต่มีหัวใจที่ยิ่งใหญ่มาก ชื่อว่าอันนภาระ ในชาตินี้เนี่ยนะครับที่ท่านเกิดเป็นอันนภาระ เป็นชายที่ยากจนมากถึงขั้นข้นแค้นในทีเดียว มีอยู่วันหนึ่งครับ เขาและภรรยาเนี่ยเหลืออาหารอยู่แค่มื้อเดียวเท่านั้นครับสำหรับสองคน แต่ด้วยจิตศรัทธาที่มันเปี่ยมล้นนะครับ ทั้งสองคนตัดสินใจสละอาหารมื้อสุดท้ายมื้อนั้น ถวายแด่พระปัจเจกพุทธเจ้า ที่เพิ่งจะออกจากนิโรธสมาบัติพอดี และหลังจากที่ถวายทานครั้งสำคัญครั้งนั้นไปนะครับ นายนัทพลาก็ได้ตั้งจิตอธิษฐานที่ทรงพลังมากๆ ซึ่งคำอธิษฐานนี้แหละครับ ที่จะเปลี่ยนชะตาชีวิตของท่านไปตลอดกาล แล้วเชื่อไหมครับว่าผลบุญเนี่ยปรากฏผลแบบทันทีทันใดเลยนะ อย่างน่าอัศจรรย์มาก คือเริ่มจากมีเสียงสาธุการจากเทวดาดังก้องไปทั่วเลยครับ จนเศรษฐีที่เป็นเจ้านายของเขาเนี่ยต้องรีบมาขอส่วนบุญด้วยเงินถึง หนึ่งพัน กหาปณะ เรื่องดังไปถึงหูพระราชา ท่านก็พระราชทานทรัพย์ให้อีก หนึ่งพัน ยังไม่พอครับ ที่ดินของเขาก็มีขุมทรัพย์ผุดขึ้นมาอีก จนในวันเดียวกันนั่นแหละครับ นายอนภระก็ได้กลายเป็นมหาเศรษฐีไปเลย นี่แหละครับ อานุภาพของบุญที่มันส่งผลแบบทันตาเห็นจริง ๆ ทีนี้จากผลบุญที่ยิ่งใหญ่มหาศาลในครั้งนั้นแหละครับ มันก็ได้ส่งผลมาถึงชาติสุดท้ายของท่าน ในฐานะของเจ้าชายอนุรุทธะ ผู้ที่คำอธิษฐานในอดีตชาติ ได้กลายเป็นความจริงขึ้นมาอย่างน่าเหลือเชื่อเลยครับ ชีวิตของเจ้าชายอนุรุทธะนี่คือ คนละขั้วกับเส้นทางที่ท่านจะเลือกเดินในอนาคตเลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ จากที่เคยประทับในปราสาทสามหลังสำหรับสามฤดู กลายมาเป็นอาศัยอยู่ใต้โคนไม้ จากที่เคยเสวยแต่อาหารทิพย์ก็เหลือแค่อาหารบิณฑบาตในบาตรเท่านั้นเอง นี่มันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงแค่ภายนอกนะครับ แต่มันคือการเปลี่ยนมุมมองต่อโลกทั้งใบไปเลย จากโลกที่เห็นแต่ความสมบูรณ์ ไปสู่การยอมรับความจริงว่าโลกนี้มันเต็มไปด้วยความทุกข์ มันมีเรื่องเล่าที่ดังมากๆเรื่องหนึ่งครับ คือวันหนึ่งเนี่ยเจ้าชายอนุรุทธะท่านกำลังเล่นกับเพื่อนๆ แล้วก็แพ้พนันครับ ก็เลยต้องส่งคนไปเบิกขนมมาเลี้ยงเพื่อน ส่งไปครั้งแล้วครั้งเล่าจนขนมหมดคลังเลย พระมารดาก็เลยต้องส่งคนกลับมาบอกสั้นๆว่า ขนมไม่มี จุดพีคมันอยู่ตรงนี้แหละครับ เพราะว่าเจ้าชายเนี่ยทั้งชีวิตไม่เคยได้ยินคำว่าไม่มีมาก่อนเลย ท่านก็เลยเข้าใจไปว่า ไม่มีเนี่ยมันคือชื่อของขนมชนิดพิเศษ แล้วก็รับสั่งไปเลยว่า งั้นก็เอาขนมไม่มีนั่นแหละมา ด้วยความรักลูกอะนะครับ พระมารดาก็เลยแก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วยการส่งถาดทองคำเปล่าๆไปให้ แต่ด้วยอานิสงส์จากคำอธิษฐานของท่านในชาติที่เป็นนายอนาภารละนั่นแหละครับ ปรากฏว่าถาดทองคำเปล่าๆใบนั้นน่ะ มีขนมทิพย์ปรากฏขึ้นมาจนเต็มถาดเลยครับ อย่างน่าอัศจรรย์จริง ๆ เอาละครับ และนี่ก็คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของท่าน การตัดสินพระทัยสลัดทิ้งชีวิตที่สุขสบายทุกอย่าง เพื่อออกเดินทางตามรอยพระพุทธเจ้า แต่การตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่นี้ท่านไม่ได้ไปคนเดียวนะครับ เจ้าชายอนุรุทธะเนี่ยท่านไปชักชวนเจ้าชายในราชวงศ์ศากยะอีกหลายพระองค์เลย รวมถึงเพื่อนสนิทอย่างพระเจ้าภัททยะด้วย ให้สละราชสมบัติแล้วออกบวชไปพร้อมๆกันเลย เป็นหมู่คณะ แล้วก่อนที่จะไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเนี่ยนะครับ เหล่าเจ้าชายได้ทำสิ่งที่สุดยอดมากเลยครับ คือพวกท่านทูลขอให้อุบาลี ซึ่งตอนนั้นเป็นช่างตัดผมประจำราชสำนัก ให้ได้บวชก่อนพวกท่าน เพื่ออะไรนะเหรอครับ ก็เพื่อที่พวกท่านที่เป็นเจ้าชายเนี่ยจะได้กราบไหว้คนที่เคยเป็นผู้รับใช้ของตัวเองไงครับ เป็นการทำลายมานะทิฏฐิหรือความยึดมั่นถือมั่นในชาติตระกูลของตัวเอง ให้มันหมดไปตั้งแต่ก้าวแรกที่เดินบนเส้นทางสายธรรมเลยทีเดียว แต่ถึงแม้จะบวชแล้วนะครับ พระอนุรุทธะก็ยังเจอปัญหาอยู่ดี คือท่านปฏิบัติแล้วมันติดขัด จนเกิดความท้อใจขึ้นมา พระพุทธเจ้าก็เลยส่งแสดงธรรมโปรดท่านโดยเฉพาะเลยครับ ธรรมบทนั้นก็คือ มหาปุริสวิตก แปด ประการ หรือว่าหลักการคิดของมหาบุรุษนั่นเองครับ ซึ่งมันก็เป็นเหมือนกับกุญแจดอกสุดท้ายจริง ๆ ที่ไขประตูนำท่านไปสู่การบรรลุธรรมได้ในที่สุด และในที่สุดการเดินทางที่ยาวนานของท่านก็มาถึงจุดหมายปลายทางครับ นั่นก็คือการตรัสรู้เป็นพระอรหันต์โดยสมบูรณ์ และหลังจากนั้นท่านก็ได้มีบทบาทที่สำคัญมากๆ ในฐานะมหาสาวกของพระพุทธเจ้า แล้วเพื่อยืนยันถึงความเพียรที่ไม่ใช่ธรรมดาของท่านจริง ๆ นะครับ มีบันทึกเอาไว้เลยว่า พระอนุรุทธะได้บำเพ็ญเพียรโดยที่ไม่เคยเอนตัวลงนอนเลยนะครับ เป็นเวลานานถึง ห้าสิบห้า ปีเต็มๆครับ พอท่านบรรลุธรรมแล้วเนี่ยนะครับ ท่านก็กลายเป็นกำลังสำคัญของพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริงเลย แน่นอนว่าท่านได้รับการยกย่องว่าเป็นเลิศด้านตาทิพย์และท่านยังเป็นหนึ่งในประจักษ์พยานคนสำคัญในวันที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานด้วย แล้วก็เป็นคนที่ใช้ตาทิพย์นี่แหละครับ ช่วยชี้แนะในพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ ซึ่งทั้งหมดที่ว่ามานี้มันก็คือบทพิสูจน์ที่ชัดเจนที่สุดเลยนะครับว่าปณิธานที่ท่านตั้งไว้ในอดีตชาติอันไกลโพ้นมันได้สำเร็จผลแล้วจริง ๆ เห็นไหมครับว่าเรื่องราวทั้งหมดของพระอนุรุทธะเนี่ยมันเริ่มต้นจากแค่ความปรารถนาที่ตั้งมั่นเอาไว้เมื่อนานแสนนานมาแล้ว มันก็เลยทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราทุกคนได้กลับไปคิดต่อนะครับว่า แล้วพลังแห่งเจตนาและความตั้งใจจริง ของตัวเราเองในวันนี้นี่แหละ มันจะสามารถนำพาชีวิตของเราไปสู่จุดไหนได้บ้างในอนาคต